ก็ราศีต่อไปนะครับ ราศีกรกฎนะครับผม ราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎนะครับ ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ อ่า สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ถึง สิบหก สิงหาคมนะครับผม ธรรมชาติของคนราศีกรกฎนะครับ สัญลักษณ์เป็นรูปปูนะครับ เป็นสัญลักษณ์เป็นรูปปูเป็นกลุ่มดาวหนึ่งที่หาได้ยากนะครับ มองในท้องฟ้าแล้วหาได้ยาก อ่า เป็นภพพันธุของดวงโลกนะครับ ภพพันธุที่แปลว่าบ้านนะครับ แปลว่าแม่ แปลว่าครอบครัวนะครับ ของดวงโลก ดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์นะครับ เป็นตัวแทนของน้ำนะครับ เป็นดาวจันทร์ เรือนภพเป็นธาตุน้ำ เป็นแม่ธาตุน้ำ เป็นต้นธาตุน้ำนะครับผม โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ คนราศีกรกฎเนี่ย อ่า ผมจะให้สังเกตปูนะ สั่งให้สังเกตปู สิ่งที่ปูมีเนี่ย คือหนึ่งคือเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เพราะนั้น คนราศีกรกฎเนี่ย โดยมากแล้วเนี่ย มักจะเป็นคนที่ อ่า สร้างเกราะขึ้นมานะครับ เพื่อปกป้องตัวเอง นะครับ เขาจะสร้างเกราะแข็งเนี่ย เหมือนปูเลย สร้างเกราะแข็ง แต่จริงๆเขาไม่ใช่คนดุนะครับ หรือไม่ใช่คนก้าวร้าวหรืออะไรเลยนะ แต่เป็นคนที่ จะสร้างเกราะขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยเท่านั้นเองนะครับ ในใจลึกๆเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวด้วยซ้ำนะครับ เป็นคนอ่อนโยนและอ่อนไหวนะ มีความเซนซิทีฟ เพราะว่าคุณจะเห็นว่าปูเนี่ยมันจะไวต่อความรู้สึกมากเวลาที่คุณไปโดนมันนะครับ อดทนนะครับ ด้วยความเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะ อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะครับ ก็เป็น เป็นสัตว์ที่ มีความอดทนค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ในได้ในหลายสภาวะอากาศปูคุณก็จะเห็นว่าน้ำเค็มก็มีนะ น้ำจืดก็มีนะครับ ครับ รักสงบนะครับ รักสงบอย่างที่คุณเห็นปูเนี่ยมันจะแอบตามซอกหินพวกอะไรอย่างนี้นะ เป็นสัตว์ที่รักสงบ สังเกตว่าโดยมากแล้วเนี่ยครับ คนที่เกิดราศี กรกฎเนี่ย ในบั้นปลายของชีวิตนะ เขาจะชอบที่จะปลีกวิเวกนะครับ ปลีกวิเวกแล้วก็ หาความสันโดษให้ตัวเอง จะเป็นลักษณะนั้นนะครับผม คนราศีกรกฎเนี่ย นอกจากจะมีความที่เป็นคนไวต่อความรู้สึกแล้ว ก็จะเป็นคนที่รักบ้าน รักแม่ รักพี่ รักน้อง รักครอบครัวนะครับ อ่า เป็นคนหนึ่งที่เชื่อถือไว้ใจได้ครับ เป็นคนที่น่านับถือ น่าเชื่อถือ ไว้ใจได้ มีความฝัน มีความกล้าคิดกล้าฝันนะครับ กล้าคิด กล้าคิดกล้าฝัน เป็นนักผจญภัยนะครับ เป็นหนึ่งในราศีของคนที่เป็นนักผจญภัย อ่า อย่างหนึ่งเนี่ยที่ ที่ ที่เราสังเกตได้คือตัวปูเนี่ยเซนซิทีฟนะครับ แม้ว่าเปลือกนอกกระดูกแข็งนะ แต่ว่ามันไวต่อความรู้สึกมาก เพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ย ลักษณะพวกนี้ของปูเนี่ยที่คุณจะเห็นอีกอย่างก็คือ มันจะมีกล้ามใช่ไหมแล้วมันจะหนีบอยู่อย่างนั้นอ่ะคือถ้าเกิดคุณเคยโดนปูหนีบนะคุณจะสังเกตว่า มันจะไม่ปล่อยมันก็จะหนีบแข็งอยู่นะทำไงมันก็จะไม่ปล่อยนะครับเพราะนั้น มันแปลว่าคนราศีกรกฎเป็นพวกยึดถือคือบางครั้งเนี่ยมันหนีบขนาดที่มันยอมเสียกล้ามมันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนราศีกรกฎอ่ะเป็นพวกหวงของยึดถือของ ถ้าติดข้องในอะไรแล้วก็จะไม่ยอมปล่อยนะครับ ยึดเกาะอย่างเหนียวแน่นนะครับ บางครั้งเป็นคนที่ มีความฝันมีจินตนาการที่ดีในการมีชีวิตนะครับเป็นคนช่างฝันเลยแหละนะครับ เป็นคนช่างฝันเป็นคน นึกถึงเรื่องเก่าๆนะครับชอบเรื่องเก่าๆชอบของเก่าๆชอบของที่เป็นสมบัตินะครับ บางคนก็จะเป็นพวกบ้าสมบัตินะครับเก็บของเก็บอะไรไว้พลุงพลังเต็มไปหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นแต่ว่าก็จะเป็นคนที่มีจินตนาการในเรื่องของแบบว่า ผมจะเรียกว่าความโรแมนติกก็ได้นะเขาอาจจะคิดว่าแบบว่า อยากมีบ้านเล็กๆกลางภูเขาอะไรเนี่ยหรือกลางหรือริมแม่น้ำหลังเล็กๆเพื่อที่จะอยู่ตอนบั้นปลายอะไรเงี้ยเขาจะมี feeling แบบนี้ขึ้นมานะครับ feeling ของความสงบ ผู้ชายราศี กรกฎมักจะเป็นผู้ชายที่ชอบในการเก็บหอมรอมริบนะครับเก็บ นู่นเก็บนี่อะไรเงี้ย โดยมากก็ประหยัดนะแต่ถามว่ามีมีที่ไม่ประหยัดไหมต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าประหยัดแปลว่า ก็เก็บหอมรอมริบละแต่ว่าบางครั้งก็ ราศีนี้ไม่ใช่ราศีของคนขี้เหนียวนะก็ก็พร้อมจะจ่ายแหละถ้าถ้ามีความจำเป็นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้น เวลาที่ทำอะไรเขาก็จะให้ทั้งกายทั้งใจเลยนะครับให้ทั้งกายทั้งใจ ผู้หญิงนะครับราศีกรกฎ จะมีความขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างสูงเหตุผลเป็นเพราะว่า พื้นของดาวพื้นพื้นของราศีกรกฎเนี่ยเป็นพระจันทร์นะครับเป็นพระจันทร์เป็นตัวแทนของ ดาวประจำราศีเพราะฉะนั้นเนี่ยพระจันทร์เนี่ยครับ คุณก็จะเห็นว่ามันมีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงถูกไหมน้ำขึ้นน้ำลงเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้คนราศีกรกฎเนี่ยครับ ผู้หญิงเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายก็เป็นแต่ว่าผู้หญิงมีเป็นเห็นชัดกว่าก็คืออารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วตัวแทนของพระจันทร์อย่างนี้คุณจะเห็นเขาจะมีคำว่ากระต่ายไหมจันทร์ใช่ไหม กระต่ายไหมจันทร์ทีนี้โดยมากแล้วเนี่ยครับ มัน มักจะหมายถึงว่า มีความคาดหวังในความฝันในจินตนาการนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ดีในเรื่องเกี่ยวกับการมีชีวิตก็ดีนะใดๆก็ตามนะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะว่า ผู้หญิงราศีเนี้ยเป็นผู้หญิงนักฝันนะนักจินตนาการพูดถึงความโรแมนติกนะเป็นผู้หญิงที่โรแมนติกราศีหนึ่งแล้วแหละ เป็นราศีที่ถ้าเกิดชอบแล้วรักใครเราก็ค่อนข้างจะผูกพัน นะครับฝังใจฝังจำนะเป็นลักษณะนั้นแต่ก็ถามว่าเป็นราศีหนึ่งที่ปลงได้ดีนะ ถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิตก็มักจะปลงปลงได้ดีนะครับสามารถที่จะถอนตัว ได้ทั้งๆที่เสียใจนะแต่ก็ถอนตัวได้ คู่ของคนราศีกรกฎนะครับตามดวงนะถ้าเกิดว่าดาวตนุไม่ได้เคลื่อน ปัตตนิไม่ได้เคลื่อนคือดาวคู่ไม่ได้เคลื่อนเนี่ยก็จะเป็นคนราศีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า คนราศีกรกฎเนี่ยเขาต้องการคู่ที่มีความมั่นคงค่อนข้างสูง นะครับมังกรเนี่ยแปลว่า เป็นธาตุดินนะครับแล้วก็แปลว่าไม่ลังเลนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎไม่ชอบคนลังเลนะครับถ้าจะเข้าไปจีบเข้าไปคุยเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณไปแสดงความลังเลให้เขาคุณไปแสดงความไม่แน่นอนไม่แน่ใจให้เขานะครับ เขา ก็จะทำให้คุณเนี่ย ไม่เขาก็จะไม่โอเคกับคุณนะต้องใช้คำว่าอย่างเขาจะไม่โอเคกับคุณ เพราะว่า ตัวของกรกฎเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะการจะหยุดน้ำได้คือต้องใช้ดินนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีดินมาอุ้มน้ำไว้เนี่ยตัวของน้ำเขาจะเหมือนเขาวางใจ พอเหมือนเขาวางใจแล้วเขาจะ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 ยอมจะรักจะชอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนั้น สังเกตว่าปูเนี่ยมีหลายขา นะครับปูเนี่ยมีหลายขาเพราะฉะนั้น ธรรมชาติของปูเนี่ย มันหมายถึงว่าเขาสามารถหลบหลีกหลบเลี่ยงได้ดีนะการที่มีหลายขาเนี่ย นะครับมันมักจะหมายถึงอย่างนั้นก็คือเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งมีลูกล่อลูกชนที่ดีด้วยนะครับสำหรับคนราศีกรกฎนะครับ ในคนราศีกรกฎที่ผมเคยเจอหลายๆคนนะครับก็จะเป็นคนที่ เป็นคนที่เปลี่ยนความเชื่อได้ยากนะที่ผมเจอหลายคนรู้จักก็จะลักษณะออกมาเด่นๆคือเปลี่ยนความเชื่อได้ยากอันที่สองคือชอบความโรแมนติกชอบการเซอร์ไพรส์มีมุมมอง ในด้านบวกกับคำกับความรักเสมอนะครับเป็นความรักที่มีจินตนาการนะในขณะที่แบบว่า โลกความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคู่กันแต่เขาก็ยินดีที่จะอยู่ในจินตนาการว่าเขารักหรือเขาชื่นชอบเป็นแฟนคลับที่ดีนะเป็นหนึ่งในราศีของแฟนคลับที่ดีเพราะว่าเวลาที่เขาเชื่อแล้วเวลาที่เขาชอบแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นลักษณะนั้น ก็ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ